โอดนะคะขอถามหน่อยค่ะกับคนนี้นี่พิเศษมากไหมคะพิเศษมากจริงครับทางนี้่อยค่ะพิเศษเนี่ยพิเศษยังไงหรอคะเราสองคนสนิทกันมากจริงครับรอเดี๋ยจ้ะขอเดี๋ยวจ้อตัวน้องเตไปทำงานก่อนนะสวัสดีครับชื่อเตตตวันนะครับก็ตอนนี้เป็นนักแสดงครับผมคนพิเศษก็มีครับช่วงนี้มีครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่างานหนักก็เลยไม่ค่อยมีร้ายเขาเลยครับเตอีก15้านาทีพร้อมถ่ายนะครับผมขุนใจ แนะนำร้านอาหารให้หน่อยสิหโหน่ากินทุกร้านเลยอะไปด้วยกันป้าอุ่นใจชื่อบีค่ะเพิ่งเรียนจบค่ะตอนนี้ถายสภาออนไลน์ค่ะบางเดือนมันก็ได้นะคะแต่บางเดือนมันก็ไม่ดีอุ่นใจเราแย่แล้วอะวเราขอเลื่อนจ่ายค่ามือถือไปก่อนได้ไหมตอนนี้ไม่ไหวจริงๆอะ Uhm ขอบคุณจริงๆนะชื่อเคนครับเป็นพนักงานเอกชนครับสั่งปิดไม่ได้อ่ะดูพี่หน่อดีดูเน็ตหน่อยดี Wi-Fi มันขึ้นนะแต่เน็ตมันไม่ว uh ิ่งเลยอ่ะเฮ้ยเคนได้เครื่องมาใหม่ลงแอปลงโปรแกรมให้เฮียหน่อยเขาไปถามอุณใจครับถามตั้งหลายเรื่องฮะเขาก็ตอบได้หมดเลยอุณใจช่วยด้วยดี ขอคู่มือ Samsung Galaxy Note 9หน่อยซิเอาแบบดูที่สุดใน3โลกเลยอะแล้วถ้า Wi-Fi ติดแต่เ็นไม่วิ่งอ่ะ a n k you ไลรู้ทุกเรื่องเลยนะเนี่ยก็เด็กกับคนพิเศษล่าสุดนะครับก็ให้อุ่นใจช่วยครับผมแนะนำร้านอาหารอะไรเงี้ยก็ง่ายสะดวกมากเลยครับเตอยากพามาทานร้านตั้งนานละเตก็งานยุ่งไม่เห็นต้องเอาใจยากขนาดนี้เลย โอ้ยากก็เตยอยากมาเด็กคนพิเศษของเตยนี่ครับนี่ขอบคุณครับพอเราไม่กังวลน่ะต่อมครีเอทีฟก็กลับมาทำงานได้อีกครั้งใช้ได้แล้วครับฮียลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับืัองปีนใช้ได้แล้วครับ จ๊ซื้อมาฝากขอบคับถ้าผมอยากจะส่งลูกชิ้นให้อุ่นใจเนี่ยจะส่งทางไหนได้บ้างครับอุ่นใจเป็น AI ที่ทาง AS พัฒนาเพื่อเข้ามาช่วยเหลือลูกค้าตลอด24ชั่วโมงค่ะรู้หรือเปล่าว่าอุ่นใจเป็น AI รู้ครับผมก็คุยกับอุ่นใจก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็น AI เพราะเขาก็ตอบเราเหมือนคนปกติเลยครับคุยกับอุ่นใจก็คุยง่ายดีนะครับอยากรู้อะไรก็แชทถามได้เลยรู้สึกสบายใจเหมือนเราเหลือร้อนอะไรเขาก็พร้อมช่วยเหลือมีที่พักพิงอีกหนึ่งแห่งแล้วอะไรอย่ ก็ฝากอุ่นใจด้วยนะครับคุยด้วยแล้วก็อุ่นใจแน่นอนครับ AIS มุ่งพัฒนาทุกเทคโนโลยีเพื่อให้บริการด้วยใจไม่เปลี่ยนแปลง AIS 360ที่1ตัวจริงครบทุกการดูแล